สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาบุกแลบทดลองกันนะคะ ไปลุยกันเลย Let's go อ๋อหอ สารอะไรเนี่ย โอ้มีรถ บรรทุกจมอยู่ใน นี้ด้วย จำจำ โอ้ ทำไมมีรถ ตกอยู่ใน สารอะเยอะจัง นี่ก็ด้วย ดูสิ ไปแล้วกันแป๊บหนึ่งไหนโอเคเดินต่อ อ๋อ โอเค อันนี้ รถบรรทุกอีกแล้ว อันนี้ไปไหนอ่ะ อ๋อ เดิน เอ๊ะ โอ้ยดูยากอะเนี่ย เฉียงเลยชื่อ อ๋อเกือบแล้ว ดี <laughs> หมุนออกมา โอ้ โหสารอะไรเนี่ยเดือดปุดๆเลย สารเดือดปุดๆน่ากลัว ไปเลย เอ้ยอ๋อมัน ไฟมันติดไฟเมื่อกี้นี้ ไปกันเลย ว้าว เท่จัง โอ้สารเยอะมาก เราไปข้างๆแล้วกันเนาะ ไม่ต้องโดดเยอะ <laughs> อันนี้ถ้าเรามาตรงกลาง โอ้ยมันจะโดดเยอะ ขึ้นนี้ มันคือแลบทดลองอะไรอะ อุ้ยเกือบ เรื่อง ไปเลย ชึบ ว้าย ชึบนี่ เอ้ยรอด้วยสิ โถเอ้ย ไปนี้ก็ได้ รอกระโดดชึบ เย้ เอ้ยชึบ เอ้ยอันนี้มัน ไหลๆปะ เออโดดเบี้ยวเลย ปึ๊บอุ้ย รอ ชึบ เย่ โอ้ข้างหน้าคือ เอาตรงนี้ก่อน ไหนดูสิ อะไรอ่ะ โอ้โหมี ก้อนเลเซอร์เลยโอ้ตายละเกือบแล้ว ชึบ โอ้ โอเค รอก่อนรอก่อน ไปพร้อม นี่ ขึ้นนี่ ไปไหนอ่ะ ครับ โอ้ ขึ้นสายพานไปไหนเนี่ย เดินไปได้ปะเนี่ย อุ้ย เราต้องไปข้างบนเหรออ๋อโอเค อุ้ยเกือบตก ไป อ๋อโอเคไปก่อนไหม อืม เอ๊ะ เอาไปทาง <laughs> กลับกันไปคนละทางชิบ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  เนี่ยได้ละ เย่ ไปเลยชิบ ชิบ ชิบชิบชิบ โอเคขึ้นแค่นี้นะ สองฝั่งอึ๊บ อ๋อห้องทดลองนี้มีแต่แบบน้ำอันนี้อยู่ เรียกอะไรนะอู้ ปึ๊บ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 เฮ้ อันนี้ไม่มีเนาะ ไปเลย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห น่ากลัว ห้ามหยุดห้ามหยุด ห้ามหยุดตีโอ้โหกับหลุดโค้ง โอ้ยกับตก เย้ ละ ทำไมเรามืดๆเออ เดี๋ยว ฮึบ โอ้สารสีเขียวมี เป็นถังเลยปะเนี่ย ไปซ้ายดีกว่า ออกไปสิไปทางนี้ดีกว่าน่าจะใกล้ ชึบ ชึบ ปิ้งปิ้ง Let's go เฮ้ย โอ้ดีนะไม่โดดลงมา ไม่งั้นตกลงไปในสารแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี้มันจางๆแปลกๆ โอ้ no เฮ้ยเกือบแล้ว แต่ทำไมหัวมัน อ๋อ ว่าแล้วหัวมันชน ไปบนนี้ โอ้โห โอ้ยเกือบแล้ว อ้ายรอด โอ้ยอันนี้ห้ามหยุดเอ้ยไปเลย อัน เอาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้เนาะไปได้ อ๋อ ฝั่งเข้มเข้ม มันคือเสียงเลเซอร์หรือเปล่า อุ้ย อุ้ย เกือบชน อันนี้ล่ะ โอ้ย ตามัว ตามัวหมดแล้ว ไปตามไปตามไปตามไป เย้ อันนี้ล่ะ ทำไมเราไม่เห็นแบบพวก หลอดทดลองหรือสัตว์ประหลาดอะไรเลย เหนื่อยเลย เฮ้ย อ่ะ อุ้ย เราไปฝั่งนี้แล้วกัน ชิบ โอ้โห ตั้งสติโดด ชึบ ชึบ ฮ่าฮ่า โห เดี๋ยวนะ อันนี้เราต้องมองก่อนว่าเราจะ โดดไปทางไหน เฮ้ย ได้ ได้ ได้อยู่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย มันเป็นน้ำแข็งเหรอเนี่ย อุ้ย เสียงลื่น อุ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย ก็เกือบ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว มัน เจี๊ยบ ปีนขึ้นไปเลย สีแดง แสงเลเซอร์แบบเยอะอะ รอ ดูสีแดงไปนี่คือไหม้ เอ้ย เฮ้ยเกือบโดนหนีบ น้ำแข็งเฮ้ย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 เลือด อย่านะอย่าไปโดน อย่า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 ไปโดน นั่นไงแดงแจ๋เลย มีคนมาเลื่อนกับเราด้วย ไปชิดในก่อนชิดในก่อน เฮ้บเฮ้บชึบอ้อยผ่านแล้วเฮ้ อ๋อ เฮ้ยไปด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว อ้าว โอ้ยเรามองไม่เห็นเลยอ่ะเมื่อกี้มันมืด ดำด้วยอ่ะ รออีกรอบหนึ่งไป ไปนี่แหละไป ไปด้วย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  ว่ายเกือบตก เฮ้ยเกือบแล้วโอ้ยเกือบโดนเลเซอร์ ไปกันโอ้โห แลบนี้มีแต่แบบ ห้ามตกห้ามตก เฮ้ย รอ โอเคไปชึบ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  รอเฮ้บเฮ้บชึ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 บเฮ้ยอย่านะโอ้ยเฮ้ยเกือบแล้วดีนะเดินมาช้า มันมองไม่เห็นเลยว่ามันมี <laughs> เกือบไม่ เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวมันทำไมเพิ่งมา เสียงเลเซอร์ดู อุ้ยโอ๊ยเกือบแล้ว อ๋อไม่ต้อง ไปด้วย อุ้ยแสงเลเซอร์เยอะมากอ่ะ ดีนะยังมีแบบ ให้ได้พักนิดหน่อย เย้ ถังนี้ ไอสารเขียวนี่อยู่ในถังนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค ผ่านแล้วครับ โดด ชึบ ไปเลยชึบ เฮ้ยมันถึงแค่นี้หรอ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว มันลื่นมากเลยอะน้ำแข็ง อันนี้ก็คือต้องเดินหลบ อือหือ โดด โดด ชึบ อันนี้อะไรอ่ะ ยังไงอ่ะ รอ ชึบชึบชึบ ไอ้ผ่านแล้วเย่เย่เอ๊ะเอ๊ะไม่ โดนน้ำแข็ง โอ้โดดยาวไม่ได้อ่ะ นี่จังเลยเออค่อยโอเคหน่อย หันหน้ารอ แป๊บ โดดอีกแล้วปุ๊บปึ๊บ เย่ เออเหนื่อย <laughs> อุ้ยเกือบแล้ว เย้ เฮ้ออ้าว พื้นหาย <laughs> อุ้ยโอ้ยโชย อือหือเป็นแลบที่เลเซอร์เยอะมากอะ ว้าย เลเซอร์ปิดทาง เย้ อ้อยผ่านแล้ว ผ่านแล้วค่ะ โอเค ฝากทุกคนกด Like กด Share กด Subscribe และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย